ยังนะครับยังนะครับ ประมาณร้อยเมตรครับ
ชาร์จหนึ่งชาร์จสองเลี้ยวซ้าย
ซ้ายหน้า
สามสิบเมตรถึงเป้าหมายสามสิบเมตรถึงเป้าหมาย
เราข้างหน้าครับ ประมาณห้าสิบเมตร นี่นะครับนะครับ
ครับวันนี้ทางชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองนะครับได้ เอ่อเข้ามาทำการตรวจสอบนะฮะ เอ่อตามข้อร้องเรียนนะครับ มีประชาชนร้องเรียนไปยัง รัฐสภา นะฮะทาง มี ทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับท่าน ได้นำเสนอ ความทุกข์ของประชาชนผ่านมาให้ทางกระทรวงมหาดไทยโดยกรมการปกครองเนี่ยช่วยดำเนินการนะครับเนื่องจาก ประชาชนมีความเดือดร้อนจากสถานบริการที่เปิดเกินเวลานะครับเปิดถึงรุ่งเช้านะครับของทุกวัน แล้วก็ เกรงว่าจะเป็นแหล่งแพร่ระบาดนะครับของโควิด สิบเก้า ด้วย นะฮะทางกรมการปกครองโดยชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองก็ได้ออกมาดำเนินการส่งสายลับตรวจสอบนะครับก็พบว่าเป็นจริงตามข้อร้องเรียนนะครับข้อร้องเรียนยังระบุถึงเรื่องการจราจรนะฮะบริเวณด้านนี้นะครับในซอยเนี่ยที่พลุกพล่านโดยเฉพาะตอนที่เลิกสถานบริการเลิกเมื่อเมื่อรุ่งสาง นะครับรถก็จะติดกันเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วก็เสียงเอ่อเอะอะจอแจนะฮะชาวบ้านก็ ก็เลยไม่ไม่ค่อยได้หลับได้นอนกันนะครับ พอเรามาตรวจสอบก็พบว่าสถานบริการแห่งนี้ เปิดโดยไม่ได้รับใบอนุญาตนะครับ แล้วก็ มีการมั่วสุมที่ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน นะฮะอีกทั้งยังมีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับเกินเวลาที่กฎหมายกำหนด นะฮะแล้วก็มีการให้บริการบารากุที่ผิดกฎหมายด้วยนะครับ วันนี้เราก็ได้ดำเนินการจะแจ้งข้อกล่าวหานะครับเบื้องต้นที่เรามาตรวจสอบยังพบว่าที่นี่นอกจากมีการให้บริการบารากุแล้วยังพบยาเสพติด อีกจำนวนหนึ่งนะครับน่าจะเป็นเคตามีนนะฮะแล้วก็ตอนนี้ตรวจพบ มีผู้ มีปัสสาวะเป็นสีม่วงแล้วนะครับน่าจะมาจากจากจาก จากเคตามีนนะครับ
ใครเป็นเจ้าของอะไรอย่างนี้พอทราบ
เบื้องต้นนะฮะเป็นเป็นตามใบ ตามใบ ขออนุญาตที่จำหน่ายพวกบุหรี่สุราอะไรพวกนี้นะครับจะเป็นบริษัท เป็นบริษัทหนึ่งบริษัทจำกัดนะครับ ซึ่งเราก็จะเป็นการร้องทุกข์กล่าวโทษนะฮะกับทางพนักงานสอบสวนให้ออกหมายเรียก ทางทางผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับกับบริษัทนี้มาดำเนินการรับทราบข้อกล่าวหาต่อไป
ตรงสถานบันเทิงตรงนี้จะมีการต้องสั่งปิดไหมคะ
อ่าครับแน่นอนครับเนื่องจากว่าสถานบริการแห่งนี้เนี่ยฝ่าฝืนโดยเปิดโดยผิดกฎหมายนะครับแล้วก็มีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เกินเวลาที่กฎหมายกำหนดนะครับซึ่งฝ่าฝืนคำสั่งคสชที่ ยี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับซึ่งจะต้องมีการเสนอให้ทางทาง ผู้ที่เกี่ยวข้องในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการสั่งปิด นะครับมีกำหนดห้าปีนะฮะสถานที่แห่งนี้จะไม่สามารถที่จะเปิดเป็นสถานบริการแล้วก็สถานประกอบการที่คล้ายสถานบริการได้นะครับตลอดเวลาห้าปีเนี่ยครับ